ฝันว่าว่ายน้ำ ฝันว่าจมน้ำ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ตาโอจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิถึงสิ่งที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร การทำนายฝันจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัด ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แต่ถ้าเป็นตอนย่ำรุ่งหรือใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในสามวันหรือไม่เกินสิบห้าวันครับ เมื่อท่านฝันว่าว่ายน้ำ ถ้าฝันว่าว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน ว่ายน้ำขึ้นตลิ่งได้ ทายว่าท่านจะหมดเคราะห์ ปัญหาที่ประสบมานานจะหมดลง ถ้าท่านฝันว่าว่ายน้ำอย่างเหน็ดเหนื่อยเกือบจะหมดแรง แต่สามารถขึ้นฝั่งขึ้นตลิ่งได้ ทายว่าท่านจะมีอุปสรรค มีปัญหาให้ต้องแก้ไข แต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จในภายหลัง ถ้าท่านฝันว่าว่ายน้ำวนไปวนมาหาทางขึ้นไม่ได้อย่างเหน็ดเหนื่อย หรือว่ายน้ำต่อไม่ไหวจนท่านจมน้ำ ทายว่าท่านจะเคราะห์ร้ายมีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ให้ท่านแก้ฝันกับพระพุทธรูป แล้วกล่าวขอพรให้ช่วยปกป้องคุ้มครองอันตราย สิ่งร้ายจะกลายเป็นดี หรืออีกในหนึ่งคือท่านกำลังหาวิธีแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับความรู้สึกแย่ๆ สิ่งที่ท่านควรทำคือ เดินหน้าทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวท่านครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือเลข หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดถูกใจ และกดติดตามให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ